เริ่มมีเพศสัมพันธ์ได้เมื่อไหร่หลังคลอด การเริ่มมีเพศสัมพันธ์สามารถทำได้ประมาณ 5-6 สัปดาห์หลังคลอด โดยแนะนำให้รับการตรวจหลังคลอดบุตรก่อน นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ขณะที่มีเลือดออกจากช่องคลอด เพราะอาจจะทำให้มีอาการเจ็บได้ รวมทั้งอาจจะทำให้มีการติดเชื้อได้ ทั้งนี้เราควรเริ่มมีเพศสัมพันธ์เมื่อแผลฝีเย็บ หรือแผลผ่าตัดทางหน้าท้องหายดีแล้ว คือไม่มีเลือดหรือหนองออกมา รวมทั้งมีการวางแผนคุมกำเนิดอย่างถูกต้อง เพื่อป้องกันการท้องในช่วงระยะการให้นมบุตร หญิงหลังคลอดโดยทั่วไป ปากช่องคลอดจะแห้ง ดังนั้นอาจใช้การใช้สารหล่อลื่นขณะมีเพศสัมพันธ์ เพื่อลดอาการเจ็บ
ผลกระทบที่มีต่อคุณแม่หากมีเพศสัมพันธ์เร็วเกินไป 1. การมีเลือดออกและติดเชื้อ ซึ่งมักพบได้ในช่วง 14-21 วันหลังคลอด ดังนั้นการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงเวลาดังกล่าว จึงอาจทำให้เกิดอาการแทรกซ้อนได้ จึงควรรอจนแผลฝีเย็บหายดี น้ำคาวปลาหมด และมดลูกกลับเข้าอู่ก่อน 2. การเจ็บช่องคลอดขณะมีเพศสัมพันธ์เนื่องจากช่องคลอดแห้ง โดยเฉพาะในคุณแม่ที่ให้นมบุตร จะมีการลดการสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจน ทำให้ช่องคลอดแห้ง และรู้สึกเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์ได้ 3. การเจ็บแผลคลอด แผลผ่าตัดแยก หรือมีเลือดออก จากการกระทบกระทั่งขณะมีเพศสัมพันธ์ ดังนั้นจึงควรรอหลังจากตรวจนัดติดตามกับแพทย์ และได้รับการเช็คแผลว่าหายดีแล้วก่อน 4. ความรู้สึกอ่อนเพลีย จากการที่ร่างกายคุณแม่ยังฟื้นฟูไม่เต็มที่ โดยความรู้สึกอ่อนเพลียนี้อาจทำให้ความต้องการทางเพศของคุณแม่ลดลงอีกด้วย
สำหรับคุณแม่ที่มีเพศสัมพันธ์หลังคลอดนะคะ เราก็จะมีคำแนะนำเพิ่มเติมดังนี้ค่ะ
การคุมกำเนิดด้วยวิธีการให้นมบุตร ขณะมารดาให้นมบุตรจะมีการหลั่งฮอร์โมนโปรแลคตินจากต่อมใต้สมอง ซึ่งมีฤทธิ์ยับยั้งการตกไข่ ดังนั้นการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่จึงเป็นการคุมกำเนิดหลังคลอดวิธีหนึ่ง แต่การคุมกำเนิดวิธีนี้นะคะ จะมีประสิทธิภาพดีเฉพาะในช่วง 6 เดือนแรกเท่านั้นค่ะ โดยมารดาจะต้องสามารถให้นมบุตรอย่างสม่ำเสมอตลอด 24 ชั่วโมง ควรให้นมทุก 2-3 ชั่วโมง 8-12 ครั้งต่อวัน จะทำให้การคุมกำเนิดมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ และมารดาต้องไม่มีประจำเดือน ซึ่งในทางปฏิบัตินั้นนะคะ อาจจะทำได้ยาก ดังนั้นจึงแนะนำให้มารดาคุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นร่วมด้วยค่ะ ตั้งแต่ 6 สัปดาห์หลังคลอด ซึ่งการคุมกำเนิดนะคะ ก็จะสามารถเลือกวิธีที่ไม่มีผลต่อการให้นมบุตร หรือสุขภาพของทารกค่ะ
โดยการคุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นๆนะคะ ก็จะมีทั้งแบบไม่มีฮอร์โมนและมีฮอร์โมน แบบไม่มีฮอร์โมนนะคะ ก็จะมีถุงยางอนามัย ห่วงคุมกำเนิดที่มีทองแดง หรือว่าเป็นการทำหมันหญิงค่ะ ส่วนการคุมกำเนิดที่มีฮอร์โมนนะคะ ก็จะเป็นการใช้ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเพียงชนิดเดียวค่ะ ซึ่งไม่มีผลต่อปริมาณหรือคุณภาพของน้ำนมค่ะ ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตและการพัฒนาของทารก สามารถเพิ่มใช้ได้ตั้งแต่ 6 สัปดาห์หลังคลอดค่ะ มีประสิทธิภาพป้องกันการตั้งครรภ์ดีกว่าถุงยางอนามัย อย่างเช่น ยาฉีดคุมกำเนิดชนิด 3 เดือน ยาฝังคุมกำเนิด ยาเม็ดคุมกำเนิดที่มีฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเพียงชนิดเดียวค่ะ ซึ่งคุณแม่นะคะสามารถฟังเกี่ยวกับการใช้ยาคุมกำเนิดนะคะ หรือว่าวิธีการคุมกำเนิดอื่นๆได้ในคลิปวิดีโออื่นๆในช่องค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมสวมถุงยางอนามัย เพราะว่านอกจากถุงยางอนามัยนะคะ เป็นการคุมกำเนิดแล้ว ยังเป็นการช่วยป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้อีกด้วยค่ะ